สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับช่องสาวไข่แฟมิลี่คือเก่าจ้ะ มาเข้าป่าหาเห็ดไข่ด้วยพี่น้องมื้อนี้
เห็ดไข่เจอเห็ด
แต่มานขนาด
เห็ดโคน
มาเจอเห็ดโคนจ้า
เห็ดโคนเราเห็ดโคนก่อนเนาะ
เอาเห็ดโคนก่อนจ้ะย่างเข้าป่ามาเลยเห็นเห็ดโคนน้ำบ่อตองเนาะ
มานมานแสดงว่ามานเลย ถอดมันก็ได้พี่น้องเพื่อเพื่อถอดได้
อันดีบ่อตองโอ้ยเสียดายเสียดายเสียดาย
บ่ได้ บ่ได้บ่ได้ ลองอีกก่อน
โอ้ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้
เฮ้ย เฮ้ยนะเฮ้ยโอ้ได้ได้พี่น้อง
เออได้ได้พี่น้องบางดอกบางดอก
เอามาถอดได้
ลองมือเนาะ ดีถอดได้พี่น้อง บางดอกก็ถอดได้บางดอกก็ถอดไม่ได้ เอามีดจิ้มจักหน่อยว่าตอง ฮะดิมันหักเห็นบ่ฮะ
ได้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 
ได้บ่
ได้ได้
บ่ มันแรงนะบ่ตองเนาะ
นี่มันถอดง่าย
แล้วอ้วนๆไประวังเด้อ สาวไข่ว่าแล้ว
อ้วนมาได้
อ้วนๆต้องเอามีดจิ้มก่อนครับ ดี ได้บ่
ได้ได้
ปึ๊ดโหลดสาวไข่นึกว่ามันขาด
นี่ นี่กันละ
อ้วนๆสาวไข่ว่าทอดบ่ออก ได้บ่ ปึ๊ดโหลด มันเป็นดินอันเนาะ ระวังอันนี้ค่ะ
อ้วนเนาะ
มันอ้วน เอามีดจิ้มก่อนบ่ต้องจักหน่อย ฮะดีว้ายเสียดาย
นี่นี่
มีดจิ้มก่อนมีดจิ้มก่อน จิ้มมันออกจักหน่อยก่อนเออมีดจิ้มออกจักหน่อยก่อน จึงถอดเอาถอดมันหมด
ไปนิดนึง
ดอกอ้วนๆ ดอกน้อยๆได้
ดอกน้อยได้เยอะ
แต่เหี่ยวเนาะบ่ต้องเนาะ
ฝนตก
แรงจ้ะฝนบ่ตก
นี่
อืมตัวถอดง่ายก็ง่าย
ดอกน้อยง่ายอยู่
นั่น ถอดขึ้นถอดขึ้นเลยแม่ ตาสะอ่อน
นี่ น้อง ถึงรากถึงโคนเลย
นั่น แม่ตอบเป็นตะมันขนาดเนาะ ถอดปุ๊ดถอดปุ๊ด
นี่
เนาะ แก่นได้ครับดินมานี่เบิ่งทรงเบิ่งหน้าดินแล้ว อันนี้ ปาด ดินพี่น้อง
ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นพี่น้อง
ขึ้นเนาะ
ไปมุมพุ่นก่อน
อันนี้ก็มาที่กันแบบว่า เต็มโพนเลยเด้อพี่น้อง นี่จ้ะเดี๋ยวสไครทายให้เบิ่งเต็มเลยจ้า
เห็ดไข่ได้เห็ดโคนเนาะ
หมา ดีปุ๊ดรถ
โอ้ยาวขนาด
ยาวเนาะดอกนี้เนาะ ดี ปาดดิน
ได้แค่ไหนเอาเอาแค่นั้น
สัง สังเกตดินพี่น้อง
ถ้าถอดไม่ได้ก็ขาดได้พี่น้องเด้อเอาแค่นั้น
ดินมันแข็ง ดินโพนซ้ำมัน มีสองดอก ว้ายอะไร นี่พี่น้องเดี๋ยวสไครอ้อมมาพี่เด้อ ปุ๊ดโลดเนาะเสียงเนาะ งาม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  หนางามงามงาม
โอ้ยาว
โอ้ยยาวยาว มันต้องใส่แหงดึงบ่บ่ต้อง
ต้องดึง
ดึงพุดขึ้นบ่
ดึงให้มันลุก
น่ะ ต้องใส่แหงเนาะ
ทีแรกดึงนี่รุด นี่พี่น้องโอ้
ปาด ยาวขนาดจ้ะ
พี่น้อง
ขึ้นสองเลย
นี่ มันไปถอดง่าย
อืม โอ้โห
ผมบ่น่าได้ ปาด
อืม พี่ว่าต้อง
ตกมันบ่ได้เลย
เอาดินออกเอาดินออกจังหน่อยบ่ต้องเอ้ย เอาจิ้มออกจังหน่อย นี่จิ้มดินออกจังหน่อยเออ อ่าได้แล้วบัดนี้ ได้สั่งบ่ต้องเฮ็ดมีดถือ
ถึงมีด
ถือมีดขาดซะก่อน
นี่น้อง
ปูด
ถอดได้จ้ะ
บ่ต้องดึงก่อน ทำอะไรดอก
ไม่ได้พี่น้อง
อ๋อได้คือเก่า
ตัวนี้ได้บ่
แข็ง สาวไข่ว่าบ่ได้
ตัวนี้ได้
อ่าได้หันประสุด
โอเคได้พี่น้องดิน พูนแข็ง
นั่นมีแต่ดอก
แน่นแล้ว
เดี๋ยวอ้อมไปทางพุทธจ้า
ขาดแล้ว
มาจ้ะมาฝากนี้
เต็มโพนเลยพี่น้องใช้เวลานานจังหน่อย
เนี่ยถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อถึงโพนทุจ้า เดี๋ยวข้างล่างก่อนเนาะ ตอนได้บอตองใส่มีดก่อนบ่
ได้ทาง
จะได้เฮ็ดดอกบ่ง่าย
น้องสุดตัวที่ถอนได้ นี่โอ้งาม งามงามพี่น้อง ถอดเลย ถอดของเท่พี่น้อง
ถอดเฮ็ดถอดไปถอดเฮ็ดใหญ่เนาะ มันถอดเฮ็ดน้อยเอาออกในแม่บ่ตองดอกขนาด
ฮะ
เอามีดเอามีดแงะดอกก่อน
เฮ็ดได้ อุ้ย
โอ้
ถอดเลยพี่น้องแข็งขนาด
กระจาย ดอกเห็ดกระจายเลย
ได้พี่น้องเอาแค่เอาได้ นี่
ปอดความยาว
สวยๆ
ดอกมันอยู่ข้างบนหัวต้องแงะดอกออก หนึ่งสองสาม บ่ได้ ได้ทีหลัง
นี่จังหน่อยเนาะ
อืม ดอกอ้วน
นี่เนาะ
ได้บอกว่าต้องรุ่นดีขึ้นมาง่ายฮะน่ะ ปอ
ป๊า เงาพี่น้อง
ความยาว
ล้นตะกร้าเลย
โอ้ยเสียดาย
แค่นี้พี่น้องได้แค่นี้
อ๋อ ลงลึกอีกบ่ตองเอ้ย
อ๋อนี่
เป็นตะมังดอกเนาะ
มองดอก เอาไว้ทำเสื้อซะ
เนาะโอ้ยบัดสิได้
ป๊า
วาด เต็มเต็มตะกร้าแล้ว
เป็นตะกร้าแล้ว
มาให้บัดนี้ ไหนเนี่ย ลงใส่มีดมีดแงะจังหน่อยบ่ เสียงปึ๊ดเลยแสดงว่าได้แล้วเนาะ
อืมได้
อ่าน รุดแล้วพี่น้อง นู่นน่ะ เราต้องดึงก่อน
อืมนี่
เอาออกเอา
ถอดพี่น้องนี่
เออ ถอด
ถอดกันมัน
เห็ดถอดของแท้เนาะ
ถอดของแท้ อยู่นะ
น่าโอ้ย
นี่ที่ถอดง่าย
มีจะถอดง่ายเนาะ ได้บ่บ่ตอง มีดก่อนบ่ จะได้ได้บ่ตองเลย น่าพี่น้องยาวขนาด
โอ้ย
โอ้ย
เป็นยังเป็นยัง เอาแค่นั้นแค่เอาได้พี่น้อง
โอ้งามงามงาม
ผู้ดอกป๊อด
งามขนาด จิ้มสักหน่อย จิ้มเข้าไปอีกอืม ได้แล้วบัดนี้ โอ้ย ได้แล้วค่ะคือเก่า
เป็นยังพี่น้องเอาเอาเอาตรงนั้นแหละ เปลี่ยนมุมพี่น้อง
เปลี่ยนมุมละ มุมนี้มันคาต้นปาล์มมันมาบ่ได้สาวไข่ก็เลยต้องเปลี่ยนมุมจ้ะ
อ่าโอเคเลย ถอด
บ่ยาวไปไหนดอก
เฮ็ดหน้าแรงสาวไข่เอ้ยซ้ำนี่แหละ
แม่น
โอ้ย
เสียงยังปุดหลุดฮะ
เฮ็ดขึ้นเนี่ยเพิ่นถอด
บอก
นี่ เพราะว่า หน้าแรงมันใหญ่เลย
ว้าสาวไข่
รุ่นนำบ่
รุ่น
โอ้ย
รุ่นรุ่นรุ่น
สอนเนาะ งามอีถอดได้ ถึงละถึงคูณเลย นี่
งาม
อย่ารุ่นตัวนี้
บ่ได้บ่ต้องบ่ต้องสาวไข่รุ่นตัวนี้ เอามีดจิ้มก่อน ตัวใดดึงบ่ขึ้น
น้อง
เสียดายปืืดปืด
ปู
จิ้มมาจิ้มก่อน
ด นิดหน่อยนะ
จิ้มจักหน่อย สาวไข่นั่งดีๆกันเด้อ เอาคาต้นปาล์มจ้ะพี่น้อง ปลาต้นปาล์มน้อย
ได้แต่พี่น้องมัน
เอาเบิ่งนู้รุ่นนู้ดอกนี้รุ่นนู้เอายากแท้
ดูผมยาวด้วย
ปาดให้ดิ เฮ้ย บาย ไปใต้ถอนเนาะบ่ต้องเนาะ
ลองถอดดูว่า
เอาสาขายังมันขาด สาขาแห้งบ่พอ
เอานะยับมา
บ่ต้องแล้วถอดแล้วบ่ต้องถอดคือละ
น้อง
สาขาถอดมันสิขาดเสียดาย
งามครับ แต่สิมานข้าวเดียว ป่าที่เราเคยมาเอาเห็ดไข่พี่น้อง เปิด ยาว เราต้อง
คือสองดอก
เออขึ้น
แม่บ่ต้องอ้อมไปเอา
สาม
สาม นี่ถอดง่ายขนาดเลยเฮ้ย
ถอดน้ำบ่ พี่น้อง
ถอด
หากไม่พ่อพ่อนี่แต่พี่น้องถอดง่าย ที่พ่อเฮ็ดมากันเลย
ขาดเดียวพอตรง
เอาตัวไหมต้อง
พูน่า เอามีดจิ้มก่อนตัว มันจิ้มถึงดอกละบ่
สงสัย
สงสัย จิ้มถึงก้านขาดแล้ว
สำเนียนพี่น้อง
อันดี
อ๋อเสียดายอยากไว้เชื่อ เอาหนุนหนุน
ลุ่นลุ่นลุ่นยาวโอ๊ด ลึก ต้องเสาไข่จนไทยบ่จุบ แข็งนะเปล่าตอง เอาได้คือเก่าเนาะ ตัวนี้ดิ โอ๊ด โอ้
น้อง
ลึก
เอาดูก่อนเอาของตัวนี้
นู่นนู่นนู่นอืดบ่ปานใดตัวนี้ อืม
พี่น้อง
น่ะ
ถอดมันเลยพี่น้อง
ถอดมันน่ะนะบ่ต้องละ
นั่นเห็นไหม
ต้องจิ้มแล้วบ่ต้องบัดนี้ บ่ได้อะฮะ ว่าดีสาวไข่บอกแล้วว่าให้จิ้ม
โอ้ยเสียดาย
สองดอกนี่บ่ต้องเลย
จิ้มดู
สองดอกนี่สิรอดง่ายนี่สองดอกนี่ ข้างล่าง บ่ไทยพี่น้อง
ขยะพี่น้อง
อ่ะสองดอกนี่บ่ต้อง
สามดอก
สามเนาะข้างล่างอีก อ้าย
โอ้ย
เสียดาย
เสียดายพี่น้องโอ้
มึงที่เจ้าเทียม มีคนมาหาเห็ดป่ะพี่น้องพี่มาตอง
มันจะดอก
สองดอก ยังสองดอกบ่ตองพี่ เอามีดมาจิ้ม
ฝังบอกฝังดินบอก
ฝังอยู่ได้ โอ้ได้อยู่ พอดีได้อยู่พี่น้อง
พี่น้องเอา สองดอกสุดท้าย
สองดอกสุดท้าย
พี่น้อง โอเค
โอเคหมดเนาะ
มีอย่างเสียหายพี่น้อง
เดี๋ยวสาวไข่ เดี๋ยวสาวไข่อ้อมไปเบิ่งเห็ดทางพุทธจ้ะ
น้องบริคุด
น้อง เห็ดเฮาเต็มตะกร้าจ้า
ถอดแบบ
ถอดเบ็ดมันมือเลยบ่ตอง
แบบของจริงถอดเห็ดถอดของจริงพี่น้อง
เห็ดถอดของจริงเนาะ
คือเอาถึงรากถึงโคน
ถอดตอนใหญ่ เอาคลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้าคำแล้วมือใหม่เขาค่อยมาหาเห็ดไข่นะบ่ตองเนาะ
ค่ำพอดีพี่น้อง เออพอมื้อนี้เขาหมานแล้ว
มือนี้เฮาหมานเห็ดโคนเลยจ้า เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวไข่แฟมิลี่นี่เด้อจ้า คลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ